สวัสดีค่ะ เรียนครูประจำวิชาดิฉันนางสาวพิมพิชาแดนแก้วมูล วันนี้จะมานำเสนอเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ความเมตตากรุณา ความเมตตากรุณาคือคุณธรรมที่แสดงถึงความปรารถนาดีต่อผู้อื่น โดยเมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขและกรุณาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ความเมตตากรุณาเป็นส่วนหนึ่งของพรหมวิหารสี่ในทางพระพุทธศาสนา เป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยอย่างลึกซึ้ง การตระหนักรู้ถึงความทุกข์ของผู้อื่น และการลงมือช่วยเหลืออย่างไม่หวังผลตอบแทน เพื่อสร้างความสงบสุขและเชื่อมโยงในสังคม ความหมาย เมตตา ความรักความปรารถนาดีและความต้องการให้ผู้อื่นได้รับความสุขความสบายกายสบายใจ กรุณา ความสงสารความหวั่นใจเมื่อเห็นผู้อื่นตกอยู่ในความทุกข์ยากและความปรารถนาที่จะช่วยเหลือให้พ้นจากความทุกข์นั้น ขอบคุณค่ะ